โอเค คลิปนี้นะครับ ชื่อคลิปว่าทฤษฎีค่าเฉลี่ยนะครับ Average Theory นะครับจริงๆมันก็เป็นหนึ่งในบทความที่ผมเขียนไว้ น่าจะค่อนข้างหลายปีมากๆแล้วนะครับเป็นก็เป็นบทความที่ผมเขียนไว้ตอนนั้นนะครับ เป็นช่วงที่ผมประกวดค่อนข้างเยอะนะประกวดเยอะมากนะทุกคนถ้าเกิดถ้า follow ผมมานะผมก็จะประกวดแทบจะทุกรายการนะทุกทุกกีฬานะจะมีทั้ง bodybuilding นะครับเพาะกายมี strongman มี powerlifting นะครับก็อะไรที่แบบยกน้ำหนักอะทั้งหมดผมผมทำหมดนะครับผมเอาหมดเลยนะตอนนั้นคือเป็นบ้าเป็นหลังนะครับแบบ crazy กับมันมากๆผมเป็นคนชอบแข่งขันนะชอบแข่งชอบแบบอัดให้ยับนะต้องแบบต้องสุดจริงๆ ทำมันหมดนะครับทีนี้ก็เป็นช่วงนะครับเป็นช่วงที่ผมก็ต้องปั้นแบรนด์ด้วยนะผมก็ต้องทำแบรนด์ของผมด้วยนะครับแบรนด์ Hero Athlete ด้วยนะครับก็แน่นอนนะอันนี้เราพูดกันแบบตรงไปตรงมานะครับผมก็ต้องหาเงินเหมือนกันนะครับทำงานเหมือนกันคือก็ทุกคนนะทุกคนที่ ที่อยู่ตรงนี้ที่ฟังตรงนี้นะทุกคนก็ต้องหาเงินเหมือนกันนะครับ มันก็จะมี คำถามเข้ามาเยอะนะครับว่า เออแล้วณช่วงที่ผมประกวดหรือแข่งอะไรเยอะๆทั้งหลายเนี่ย คือผมจัดการเวลายังไง ทำยังไงทำไมถึงแบบ ทำประกวดก็ทำหาเงินก็หาทำงานก็ทำผมเห็นพี่แบบลงบทความทุกวัน ลงโพสต์ลง ไอ จี ลง Facebook YouTube TikTok Twitter ลง Story ลงแบบลงตลอดเลยนะคือพี่มีระบบจัดการอะไรยังไงทำยังไงนะ ถึงได้แบบ ทั้งประกวดได้นะครับช่วงนั้นผมก็ชนะค่อนข้างเยอะนะผมชนะแทบจะทุกรายการหมดเลยนะครับชนะหมดเลย Strongman ก็ชนะ Powerlift ก็ชนะจะมีแค่ตัว Men Physique นะที่ที่ยังไม่เคยชนะกับมันนะแต่ว่า Bodybuilding เคยชนะตั้งแต่สมัยเมื่อ เยาวชนแล้วนะครับก็ทีนี้คำถามเรื่องการจัดการเวลาเนี่ยที่เข้ามาเนี่ย อันนี้ผมก็ตอบเช่นกันอย่างตรงไปตรงมานะครับคือ ผมแทบแทบจัดการไม่ได้เลยนะผมแทบจัดการเวลาผมไม่ได้เลยผมจะเป็นคนแบบ คือทำอะไรแบบตอนนั้นคือ urgent ก็มาก่อนอะไร urgent รีบตอนนั้นก็คือทำก่อนทำก่อนทำก่อนหมดเลยอ่ะฉันนี้ตอนนี้ฉันรู้แค่ว่าฉันต้องทำอันนี้ตอนนี้ฉันก็ทำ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 ไป นะครับ มัน เอ่อทำให้ผมอะ ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้ประสิทธิภาพอะไรค่อนข้างดีสักอย่าง นะมันก็จะกระจายนะครับมันก็จะกลายเป็น average average ไปหมดเลยมันไม่ใช่แบบร้อยอันนี้ร้อยเต็มนั้นร้อยเต็มอันนี้วันนี้ผมกินได้แค่สองมื้อแล้วแบบ ประชุมทั้งวันเนี้ยนะครับนี่ก็เนี่ยชุดก็ทำงานจนจนถึงทุกวันนี้นะครับจนถึงทุกวันนี้ก็ยังเป็นการใช้ชีวิตแบบนั้นอยู่นะครับผมจะค่อนข้าง business ค่อนข้างเยอะนะครับทำงานทำธุรกิจทำอะไรแบบ meeting อะไรทั้งวันนะครับก็ เราใช้เราใช้ความคิดเราใช้ mindset แค่ที่ว่า อย่างน้อยเราทำนะครับ เราทำวันเนี้ย มันดีกว่าไม่ทำ คือต่อให้มันห่วยทุเรศแบบแย่ยังไงวันนี้จะได้กินข้าวแค่มื้อเดียวหรือจะไม่กินเลยหรืออะไรก็ตามนะฮะ ผมก็ยังต้องลากตัวผมเองไปที่ยิม นะ ไปเล่นไปซ้อมทำโปรแกรมตารางผมอะ ให้มากที่สุด ที่จะทำได้ ผมรู้สึกว่านะครับ เอ่อ เพื่อนๆหรือหลายๆคนคนไทยส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นประเภทแบบ perfectionist คือต้องรอนะต้องรอให้แบบ อะไรได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉันต้องคำนวณทุกอย่างให้มันเป๊ะทำให้มันอะไรให้มันดีแล้วฉันถึงจะลงมือทำโอเคซึ่งมันก็ดีครับมันก็ดีมันเป็นอะไรที่ไม่ได้ผิดมันถูกต้องนะครับมันควรจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่า ถ้า มันเป็นไปไม่ได้ถ้าคุณไม่สามารถจัดการเวลามันคือคือ มันไม่ใช่ว่าผมไม่เก่งเรื่องจัดการเวลาอะไรขนาดนั้นนะแต่คือเรื่องทำมันเยอะไปหมดเลยเยอะทุกอย่างแบบจิปาถะเต็มไปหมด จนมันไม่สามารถที่จะ บริหารเวลาได้ดีขนาดนั้นคือผมก็มีแค่คนเดียวมีแค่สองมือนะผมไม่สามารถแบบไปโผล่ที่นั่นที่นี่จัดแบบตารางเวลา ให้ได้ลงล็อกให้ได้ทุกอย่างนะครับแล้วยังต้องแบกร่างมาซ้อมอีก แบกร่างที่มันเหนื่อยทั้งวันข้าวไม่ได้กินมานะครับมาซ้อมอีก แต่ ผมเน้นการปฏิบัตินะครับการปฏิบัติการลงมือสิ่งที่เพื่อนๆเห็นผมทำทุกวันก็คือตามความจริงเลยนะถ้าเกิดใครแบบตามในใน ไอ จี Story ผมจะ active ค่อนข้างมากใน ไอ จี นะครับ ไอ จี ไอ จี Story นะครับค่อนข้างมาก ก็จะเห็นนะครับบางวันคือแบบ ข้าวไม่ได้กินเลยนะฮะกาแฟ meeting กาแฟ meeting ซ้อม cardio ข้าวก็คือข้าวก็คือแบบ ก๋วยเตี๋ยวข้างทาง ข้าวขาหมูข้าวหมูแดงแบบอะไรคือข้างทางที่แบบ just get in น่ะแล้วก็ไปซ้อม นะครับแล้วผมจะถือคติที่ว่า ก็อย่างน้อยยังได้ทำ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง หรือ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่ง มันก็มีค่ามากกว่าศูนย์อยู่ดี นะครับแล้วผมก็ compile นะครับ compile those actions นะครับ สร้างมัน build มัน slowly build มันไปเรื่อยๆต่อให้อิฐบ้านผมมันจะสร้างช้ามากสักแค่ไหน แต่ ผมแค่ไม่คิดที่จะหยุดทำเท่านั้นเอง ผมไม่รอนะครับผมเป็นคนที่ไม่รออะไรให้มันให้มัน perfect บางเรื่องอาจจะต้องรอจริงแต่ผมว่า speed นะครับ speed ในการตัดสินใจมีผล มากกว่า perfection นะครับหลายๆโอกาสที่ผมได้รับหลายๆโอกาส ที่ผมได้เจอมันมาจากการ take action ที่ผมไม่หยุด นะถึงแม้ว่า quality ของมันมันอาจจะไม่ได้ดีมากเท่าไหร่ นะเพราะว่าผมมีเรื่องต้องจัดการหลายอย่างแต่หลายๆโอกาสอย่างที่ผมพูดนะอย่างเช่นยกตัวอย่าง เอาวันนี้ผมลากร่างผมไปที่ gym นะครับไปที่ gym คือเหนื่อยมากไม่ไหวแล้ว แต่ปรากฏว่าดันเจอนะครับ เจอกับ follower ท่านหนึ่งเพื่อนๆท่านหนึ่งเดินเข้ามาคุยเข้ามาคุยไปคุยมาเอ้ยจริตถูกกันแลกเปลี่ยน contact คุยกัน connection นู่นนี่นั่นกัน เกิดเป็น opportunity ใหม่ๆนะเกิดเป็นธุรกิจใหม่ๆ เกิดเป็นคอนเทนต์ใหม่ๆ หรือเกิดเป็นพอดแคสต์ใหม่ๆ ที่ยิ่งสามารถช่วยแชร์เรื่องราวดีๆ ออกไป สร้าง connection สร้างธุรกิจมากขึ้นไปอีก ผมถือว่า action อย่างน้อยนะครับ เราได้ทำอ่ะมันมีประโยชน์มากกว่าการไม่ทำอะไรการนอนอยู่เฉยๆ มากๆเลยนะครับ มากๆ มันประโยชน์มันเป็นสิบสิบเท่า แต่เราเราอาจจะมองกันไม่เห็นนะครับ หรือไม่สามารถคว้าโอกาสตรงนั้นได้เป็น ผมก็จะจะจะชอบพูดอย่างนี้ว่าเราเราออกไปเนี่ยอย่างน้อยนะครับ มันมีข้อมูลมันมี info อะไรที่เราได้รับเข้ามาเนี่ย พวกนั้นน่ะเราเก็บเข้าเป็น memory นะ เราเก็บเข้าเป็น memory แล้วเราค่อยมาแวบนึกถึงมันประยุกต์อะไรของมันต่อ ในในสถานการณ์ข้างหน้าในอนาคตเนี่ย บางทีเราจะก็จะแบบเราจะแวบนึกถึงสิ่งนั้นสิ่งนี้ต่างๆ ที่เราแบบได้ออกไปเจอออกไปทำวันนั้น ที่เราไม่ได้นอนเฉยๆ โง่ๆอยู่บ้านนะครับ แล้วมันก็ค่อยมาผนวกประยุกต์บวกอะไรกันเป็นอย่างนี้นะครับ มันมันทำให้ผลลัพธ์นะฮะผลลัพธ์เนี่ยมันเป็นที่ประจักษ์ได้มากกว่าการอยู่เฉยๆจริง ๆ ผมก็ต้องสารภาพตามตรงนะครับ ผมก็ไม่ได้เป็นคนที่ที่อย่างที่บอกนะจัดการเวลาได้ดีเลย เพียงแต่ว่าผมไม่หยุดทำแล้วผมก็บวกไอ้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ อ่ะวันนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะวันนี้ดีหน่อยวันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำได้ครบหมด บวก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 กันเข้าไปนะครับ บวกเข้าไป มันดีกว่าการไม่ทำอะไรจริงๆนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะบอกในในคลิปนี้เฉยๆเนี่ย ก็คืออยากให้เพื่อนๆเนี่ยออกไปทำนะครับลุกออกไปทำบางทีเราไม่ต้องรอให้ทุกอย่างมันพร้อม ไม่ต้องรอให้อะไรมันมันดีไปซะทุกอย่างแล้วถึงจะออกไปทำมันบางทีสมองเราหลอกมันหลอกเราอยู่นะครับ ต่อให้ผมจะ depressed แค่ไหน ต่อให้ผมจะเครียดอะไรก็ตาม ถ้า routine ผมเซตว่าวันเนี้ยผมต้อง cardio หกสิบ นาที ผมต้อง deadlift ห้าเซต ผมต้อง bench press สี่เซต ผมต้องยืดตัว stretching อีก ยี่สิบ เซต ผมก็ต้องทำ ต่อให้ผมจะ depressed แค่ไหนนะครับ emotion ผมจะแย่ สภาพจิตใจมันจะแย่แค่ไหนก็ตาม เจอเรื่องอะไรมาก็ตาม วันนี้จะโดนโกง วันนี้จะโดนคนเท็กซ์มาด่า วันนี้จะโดนอะไรรถติด อะไรที่มัน moody ทั้งหลายนะครับ พยายามทำให้ routine ของเราอ่ะ มัน complete ให้ได้ เราวางไว้ เราวางไว้ต้องทำอะไร ทำให้ได้ ทำให้ครบ อย่าให้สมองเรามันมาหลอกนะครับ ว่า เฮ้ย วันนี้ no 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 เหนื่อย พักเถอะ กลับบ้านเถอะมึง กลับไป กลับไปนอนสบายกว่านะมันไม่มีอะไรโตจาก comfort zone นะครับ ผมบอกเลย คลิปนี้สั้นๆเลยนะครับ ไม่ได้มีอะไรมาก just do it นะครับ